อ๋อสบายดีเอฟซีวันี้ซีมานนำเสนอเฮ็ดป่นปลาดุกสูตรเข้มข้นพี่น้องป่นใส่มะเขือเนาะ,ะข้าพเจ้าเซตตัวเดียววันนี้เนาะไซสามตัวโลพี่น้องซื้อมาแต่ตลาดในโลซาวสามพันกีบอยู่แถวนี้เนาะแต่ก่อนเอื่อมัดข้าพเจ้าเสียเอาพักมาหนึ่งก่อนพี่น้องจะเป็นกระลำกระลำหัวหนึ่งกับมะเขือหกเจ็ดหน่วยเอากระลำม,มาผ้าสี่พี่น้อง แลไปหนึ่งใส่หัวนใส่เอ็นหม้อหนึ่งเข่าที่เ่าหนึ่งเข่าเนาะเก็บใส่เลยเอาเลือกเอาเลือกตัวหัวลมหลม่อมพี่นอ้องเครือเหาก็ใส่เหมือนง่วงเลยลไปค้างไว้ตีสันประมาณนี้แหละพี่นอ้องหนึ่งไว้ประมาณ10นาทีเฉพาะเฉพาะหม้อไฟฟ้าเ่าเนาะจะน้ำบําบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ สิบห้านาทีพี่น้องเบื่อมันเละเนี่ยเ,เละเละจังแซบว้าซีสันมาแล้วพี่น้องสังเกตง่ายๆนะพี่น้องโฮโฮเขาจะโู้หกเขือมันเที่ยบ่อเรือนะเขามือจิกเบื้งพี่น้องอมันอ่อนือว่าเรียบร้อยเลยเนาะเสิร์ฟใส่จานได้เลยพี่น้องบานนี่แหละพร้อมเสิร์ฟพี่น้องง่ายๆเนาะหนึงน่งพักเตรียมไว้กินครับพี่น้อง นี่ทางในมันก็มันจะเห็นให้รชาติพักนหวานพี่น้องกันห่อหนึ่งโดนดน,นมะเขือกระเทียบๆเอาไปเบิ้งปนป่าบานในพี่น้องนี่แหละพี่น้องป่าที่ห่อคั่วไว้เรียบร้อยลวตัวนี้เนาะเนี่ยล้างสะอาดสะอาดล้างเงือบล่า้างอย่างเรียบร้อยเนาะนีหัวสินไคมีมะเขือเนาะสิตต้ม ใ่มะเขือซี่น้อยพี่เนาะเ่ามาพ้าซี่เปียงเนาะมันจังเปื่อยไวถ้าเ่าแบบผ้ามันจะนานซุกเวลาต่ํามันจะแข็งนะพี่น้องัวชิงคายสองสามหัวเพื่อดับกลิ่นคาวพี่น้องไปเตรียมน้ำน,ำ,นำกันเลยนี่น้ำประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณครึ่งลิตรเนาะพระปุกปลาดุกเหาตัวเดียวเนาะใส่หัวชิงไข่ที่เ่าทุบไปเลย โบ,บ,บได้เยะพี่น้องนปลาดุกง่ายๆใส่สี้าย่างก็จำเร็จละเอาเกลืองลงไปน้ำหน้ากอนพี่น้องแก้ข้าวได้ดีคือเกลือนี่นะปานหาจากนั้นก็นเป็นน้ำปลาแดกลงเลยอันนี้เขาจะปะให้น้ำฟดกอนพี่น้องแล้วเขาจะเอาป่าก็มาขืออลงนะเพื่อมันจะบวข้าวนะ กประมากไม่หละพ,พี่น้องสีสันเริ่มมาหอมโหสิงคขยบึงหอมกระแดกพี่น้องหรือมะเพ็ดพี่น้องมะเพ็ดดิบนอกากต้มใส่น้ำกันเลยพอคารปบอเจอเซเอาเพ็ดในหนึ่งเนาะใส่เต็มที่เลยลงไปเลยพอพี่น้องลงลงไปพร้อมกันเลยละ่ะที่สำคัญต้มให้มันเทียต้มมันเปื่อยพี่น้องมวลาเขามากินมันจะแซบ่บ การเ่าต้มบบเปื่อยโบเทียอะไเ,เวลามาันต่ําเขือก็จะเป็นก้อนเป็นนั่นเพชรเ่าก็ะโบต้องต่ามุ่นเจ้านายมาเบิง้งการตำ่ำเอาเป้งงู่ลงใส่น้อยนึงพี่น้องไปมักลายก็ใส่าลายจากในเนาะเอฟซี FC, ทางเซกองเฮาเนี่ยคือชิมิตรประปาดอกนาเนาะพี่น้องเนาะทางเซกองเฮาเนี่เป่าโอ้ยเสียงฟดพี่น้องเลยเห็นมาพี่น้องเวลาเ่าต้มไปดนๆมันน้ํามันก็จะแห้งลงน้ํามันจะเข้มข้น พอมาทางข้าจะได้ใส่จองเดียวซองจอง,องนั้นพี่นอ้องจากต้มมากับประมาณนี้แหละพี่น้องสีนผุคักอีดีพี่น้องไงพอซ่อมแล้วก็นีน่มะเขือมะเพลตสีต่ำพร้อมกันเลยพี่น้องความเข้มข้นของน้ำตัวที่ข้าวทไปใส่ป่นนะันะ้พี่น้อง <c oughs> หอมปลาแดกพี่น้องเไยคักอีลี ตเำย่อกย่อมแม่นต่ำเลยพี่น้องย่อกพร้อมกันเลยเพราะว่าจุดประสงค์ข้าพเจ้าโบย่างให้มะเพ็ดเห็นแตกมุ่นหลาเนาะก่อนย่อไปสักบอลพี่น้องขอกครับใจเอฟซีจะเข้ามาแวะมาเบิ้งเลยพี่น้องเด้อนี่ป่าหลังจากเขาซ่อมออกกลางออกกประมาณนะี้แหละลงไปเลย บโบให้ยอกหลายๆพี่น <so> ้องเฮ็ดเป็นต้นคลูโคลโคลน้ำไหมแล้วก็หอมตบท้ายพี่น้องไงปาดอยู่แล้วเนาะยอกเบาๆพี่น้องเห็นหนึ่งต้นป่าให้มันเป็นต้นป่าเวลาเากินนีอะไะพี่น้องเหรอต้นคลูโคลโคลน้ำแน่เอาจะเอาน้ำใส่เอาน้ำเข้มข้นใส่จ่องเดียวพอพี่น้องข้าพเจ้าอยากให้มันเข้ม อ็กินสองคนนะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเจ้าเจ้าแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วกเ็เอาหัวมันยองใส่เพื่อความงามแล้วก็หอมบัวตบไทยอื้มสุดยอดพี่น้องนะเลยป้าดปาดเลยนี่แหละพี่น้อง,งอเบื้องต้นมะเพ็ดเบื้องต้นป่าอุลุอัดลาดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบบขอบใจ FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาแวะมาชมตบไายเราพร้อมหอมเราพร้อมเสิร์ฟเลยขอบอบขอบใจ FC ทางฝรั่งเศสที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะไอ้บ่าวซียกองเด้อแล้วก็ทางแม่โของออนทัวร์แน่ทางฝั่งนครพนมพพนนอคุรับพี่นอ้องเอาสำหรับทริปนี้ก็ยาวสันส้นสั้นสัมเนียลพี่นอ้องเนี่หนึ่งพักหนึ่งมะเขืออันนี้เนาะหนึ่งทอดกระลำกับมะเขือ เอาวันบบนี้ก็ขอเกล้าคำว่าสบายดีพอกันไม่ทิปหน้าเนาะพี่น้อง